ทำอะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความ สุข
สวัสดีจ้า
อุรายิ่งทำยิ่ง
วันนี้คืนสัญญาณเราดีมากๆเลยเนาะ เอาตามที่สะดวกเลยจ้า มา วันนี้มาเจอกันรอบสองแล้วนะ
ทำถูกวิธีแบบมี EQ และง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
รอบนี้เนาะเรามาเจอกัน หน้าเพจสื่อปลุกใจสวยรวยเฮงนะจ๊ะพรมาส่งต่อเรื่องราวดีๆเนาะเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเฉพาะทางเลยเนาะมา
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาพาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนก็มองเห็น
เข้ามาแล้วปรับพลังงานก่อน
ดี
ยิ้มมาหัวเราะมาเนาะอย่าโศกอย่าเศร้ากองไว้ก่อนมาฟังข้อมูลดีๆกันก่อนนะจ๊ะ
ไปหมด สด ทุกอย่าง มาดูการทำให้รวย ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
วันนี้เนาะพรมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ร้องไห้ฟูมฟาย
แก่น
มันน่าเซ็งอะ
หัวใจรักเลยถ้า
อย่าไปกระจอกกลัวตัวเกรงเกรง
หลายๆคนเพื่อนๆเข้าใจสิ่งนี้เนาะเราชีวิตเราจะง่ายขึ้นมากๆเลยกับทุกเรื่องราวกับทุกวิถีทางของชีวิตเราโอเคไหมเนาะ คลื่นสัญญาณเนาะอาจจะเป็นด้วยแบบว่าแบบแถวบ้านพอเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะก็ไม่เป็นไรอะไรเกิดขึ้นแล้วดีเสมอเนาะระหว่างนี้เนาะเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกดแชร์เรื่องราวดีๆนี่ออกไปแล้วก็ปรับพลังงานตัวเองก่อน
เมื่อไรจะมีให้
พร้อมที่จะรับและเรียนรู้สิ่งดีๆเอาไปพัฒนาเริ่มต้นจากตัวเราก่อนโอเคไหม
เขา
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวพรขอระหว่างคุยไปอ่ะขอแชร์เรื่องราวดีๆนี่ออกไปด้วยเนาะขออนุญาตปิดเพลงเลยแล้วกันเนาะคลื่นสัญญาณดีมากๆเลยมา วันนี้เนาะพรขึ้นคอนเทนต์เอาไว้ว่า ถ้าเรารู้สิ่งเนี่ยไอ้แก่นเล็กๆที่พรกำลังจะพูดถึงเนี่ย พอเรารู้เราเข้าใจอ๋อมันอย่างงี้นี่เองแบบนี้นี่หรอแบบว่าอันเนี้ยคือเป็นสัจธรรมต่อให้ผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยกี่ทศวรรษกี่ศตวรรษสิ่งนี้มันก็ยังคงอยู่คือมันเป็นความเป็นจริง เป็นธรรมชาติเป็นสัจธรรมอย่างงี้นี่เอง เราถึง คือพูดง่ายๆหลายๆคนน่ะไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็เลยเหมือนมันยากๆอะกับชีวิตแต่ถ้า มีคนอีกหลายๆคนอีกหลายๆกลุ่มคนมาเจอไล่นี่มาเข้าใจจุดตรงเนี้ยเราจะเข้าใจสิ่งที่เราเจอเราจะเข้าใจคนที่เราเจอเราจะเข้าใจเหตุการณ์ที่เราประสบได้มากขึ้นและเราก็จะปรับเปลี่ยน วิธีการใช้ชีวิตการคิดการพูดการลงมือทำของเราการตอบสนองต่างๆได้ง่ายขึ้นแล้วก็ชีวิตมันก็จะไม่มีอะไรที่มันเป็นเงื่อนเป็นปมอะไรยุ่งยากเนาะมันก็จะง่ายขึ้นมันไม่ได้ราบรื่นสวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบเดินพรมแดงหรอกแต่ว่าถ้าเรามีเขาเรียกว่า คาถาวิเศษพูดงี้ดีกว่ารู้จักแก่นแท้รู้จักอ๋อ จุด spark จุดเปลี่ยนจุด peak จุดที่เราเข้าใจได้อะมันจะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายได้ก็คือสิ่งนี้ เราก็จะแบบง่ายขึ้นน่ะโอเคไหมเนาะฉะนั้น พรจะบอกอย่างนี้ว่าสิ่งที่พร พูดถึงขึ้นคอนเทนต์ไว้เนี่ย ง่ายๆเลย คือ ฟังให้ดีนะจ๊ะเน้นก่อนไล่นี่และทุกๆไล่ของพรในช่องนี้เป็นช่องแห่งทางเลือกเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้ เป็นช่องแห่งความเชื่อด้านดี โอเคไหมสิ่งที่พรจะบอกก็คือ แก่นแท้ที่มันจะเอาไปปรับเปลี่ยนรับรู้เข้าใจกับทุกเหตุการณ์สถานการณ์ พูดง่ายๆเลยคือ ความเป็นสิ่งเดียวกัน ความเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกัน ความเป็นคนคนเดียวกัน ความเป็นพลังเดียวกันความเป็นพลังงานเดียวกันความเชื่อมต่อเชื่อมโยงในรูปแบบ เริ่มต้นจากสายพลังงานเดียวกัน มันคืออะไรพรงง เดี๋ยวเรามาเข้าใจให้มันลึกขึ้นพรขอแชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาไหมมาไหมวันนี้สัญญาณดีมากๆเลย ถ้าเสียงมันแวบขึ้นมาก็แสดงว่าเพิ่งมาแล้วกันเนาะ ทีนี้คำว่าความเป็นสิ่งเดียวกันพรขอแบบมันแล้วแต่เราจะให้คำพูดคำนิยามน่ะแต่พรขอพูดให้มันสั้นๆง่ายๆในไลน์นี้เนาะว่า เป็นสิ่งเดียวกันความเป็นสิ่งเดียวกันเนี่ย ตัวเรา
ที่พรจะบอกก็
มาละมาละ แป๊บนึงแป๊บนึง คือน้องสัญญาณเขาสัญญาณดีไงเขาก็หมุนอยู่แป๊บนึงเนาะพอขึ้นมาก็ เสียงชัดเจนมาเลยทีเดียว มาละ เนาะ คือความเป็นสิ่งเดียวกันความเชื่อมโยงถึงกันถ้าใครที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราจะรู้ถึงหลายๆคนโค้ชครูบาอาจารย์คนสำคัญคนสำเร็จระดับโลกเนาะเขาจะบอกเราว่าเราอ่ะคือพระเจ้า เราอ่ะมีพลังพระเจ้าหลายๆคนบอกบ้าแล้วงมงายเฟื่อฟ้า ไปไหนแล้ว ตกขอบโลกไปแล้ว มันมีนะมันมีคนที่ไม่รู้เรื่องราวของกฎนี่มันมีคนที่ รู้แต่ไม่สนใจอยากจะด่าอยากจะว่า ผู้ก็ต้องย้อนกลับไปตอนพรขึ้นต้นไล่มันเป็นทางเลือกของแต่ละคนจะว่ายังไงจะพูดยังไงจะแบบไหนเรามีหน้าที่ไปต่อด้านดีไว้เสมอเพราะว่าเราเลือกที่จะเป็น เลือกที่จะไปแบบนั้นเราเลือกที่จะมีชีวิตอย่างที่เราเลือกแต่คนที่เขาไม่เชื่อเราเขาคิดว่าเราโน่นนี่นั่นเขาเลือกของเขาแบบนั้นไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมันโลกใบนี้จักรวาลนี่เป็น จักรวาลที่เสรีไปด้วยทางเลือกมากมายโอเคไหม ทีนี้พรจะบอกอย่างนี้ว่าการที่เราเข้าใจแก่นแท้ว่า โลกใบนี้ ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์เข้าของเครื่องใช้สิ่งที่เราได้พบเจอสิ่งที่เราได้พลัดพรากจากกันสิ่งที่มันแตกหักสูญสลายสิ่งที่เราคิดว่าเราได้มาโดยบังเอิญสิ่งที่เราคิดว่าเราไปเจอโดยบังเอิญไม่น่าเชื่อเหลือเชื่อ เกินความคาดหมายอะไรต่างๆนานา มันคือพลังงานจักรวาลเส้นสายของพลังงานจักรวาลภายในของเรา ภายนอกและเบื้องบน เป็นตัว ขับเคลื่อนเป็นตัวผลักให้เราได้เจอได้จาก ได้สูญเสียได้รับมา โลกใบนี้ไม่เคยมีอะไรบังเอิญเพราะทุกๆวินาทีเส้นสายของพลังงานจักรวาลเส้นสายของคลื่นกระแสพลังงานไฟฟ้าทางด้านดีด้านบวกด้านลบด้านร้ายกำลังวิ่งแล่น จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดแตะ ไม่ใช่สิ้นสุดนะจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดแตะ อยู่ตลอดเวลาควักไขว่สารผสานกันจนแบบว่าโอ้โห Amazing อ่ะอันเนี้ยพรไม่ได้พูดเองพรพูดมาจากการเรียนรู้ใน YouTube ในหนังสือเสียงที่พรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังบ่อยๆนั่นแหละ ว่าในขณะที่เรากำลังคิดอะไรบางอย่างเรากำลังรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เราหลายๆคนกำลังเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบางอย่างที่ถูกใจไม่ถูกใจชอบไม่ชอบ เส้นสายพลังงานในโลกของคลื่นพลังงานที่มันจะก่อกลุ่ม ก่อตัวหนาแน่นชัดเจนจากการคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆลงมือทำซ้ำๆของเรามากลายเป็นโลกกายภาพเป็น โลกของ Body กายหยาบหนาแน่นทึบตันชัดเจนของเราเนี่ย มันทำงานอยู่ตลอดเวลาเส้นสายเนี่ยถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่โอเคฉันนู่นนี่นั่นเราก็กำลังดีดตัวเองกระโดดต๊อบจากเส้นสายพลังงานเนี่ยไปอยู่ล่องหรือเส้นสายพลังงานเนี่ยความจริงมันมีความละเอียดอ่อนกว่าที่พรพูดพรขอพูดในเวอร์ชันของพรที่ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆว่ามันมีเส้นสายพลังงานควักไขว่เส้นทางเต็มไปหมดเลยที่เรามองไม่เห็นเขาเรียกว่าโลกของพลังงาน ซึ่งมันจะก่อให้เป็นโลกของกายภาพ เมื่อเรารู้สึกพลังงานเนี่ยมันจะชัดเจนเมื่อเราใส่อารมณ์ความรู้สึกดีไม่ดีก็แล้วแต่ถ้าไม่ดีเราก็จะกระโดดต๊อบ ไปอยู่ในเส้นสายพลังงานหลบๆไล่ๆเจอคนไล่ๆเจอของฮักฮักพังพังเสียเสียซื้ออะไรก็เสียเงินเปล่าอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเรารู้สึกดีแบบไร้เหตุผลคงสภาวะของตัวเองให้อยู่ในเส้นสายพลังงานทุกๆขณะจิตทุกๆวินาทีอยู่กับคลื่นความรู้สึกสุขความรู้สึกบวกความรู้สึกอินฟิน ไร้เหตุผลบางทีเราอาจจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบหน้าที่การงานอะไรแล้วแต่ว่ากันไปทำอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับหน้างานคิดพูดลงมือทำจดจ่อโฟกัสงานให้สำเร็จง่ายสำเร็จไวได้ผลดีสูงสุดนั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะทำ แต่ในระหว่างวันเราอาจจะดูอึมครึมดูเหนื่อยดูหน่ายดูพลังงานอ่อนดูแบตอ่อนดูรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะทำละง่วงนอนง่วงเหงาหาวนอนเศร้าซึม นี่แหละมันเป็นจุดพลิกจุดเปลี่ยนว่า ให้เราเข้าใจ เนื้อแท้แก่นแท้ว่าเราคือความ เป็นหนึ่งเดียวกันเราคือสิ่งเดียวกันถ้าเราเริ่มแบตอ่อนจากเราดีดน่ะอยู่เส้นสายพลังงานเนี่ยดีด อะไรสารพัดอะไรไปเลยหุยขายของดีจังมาทั้งออนไลน์ออฟไลน์อุ้ยอันเลิศตื่นเต้น ดีด <laughs> ไม่ได้ไปกินอะไรมาเราดีนะดีดด้วยตัวเราเองดีดด้วยการ train ตัวเองนี่แหละ เราก็จะเจอคนนั้นมาพูดอย่างงี้เสริมส่งเราอย่างงั้นอย่างงี้ลูกค้าตัวแทนทีมงานไหลมาเทมาว่ากันไปขายของออนไลน์ออฟไลน์ แต่ถ้าเราเริ่มแบบเฮ้ย เหนื่อยละเต้นจนเหนื่อยละคำว่าเฮ้ยแล้วก็ตามมาด้วยคำพูดพลังงานลบๆเราก็จะเริ่มกระโดดจากเส้นสายพลังงานแรกลงมาต๊อบ ต่ำลงมาหน่อยไปต่อแล้วก็ เอานึกได้ดีดตัวเองขึ้นไปไม่ฉันจะไม่ตกอยู่ในโฟลว์แบบเนี้ยฉันจะขึ้น เส้นสายพลังงานมีอบอวลอยู่ทั่วลายล้อมตัวเราในตัวเราทุกที่ทุกถิ่นทุกเวลาทุกทิศทุกสถาน มันขึ้นอยู่กับแต่ละวินาทีของเราว่าเราจะเทรนตัวเอง เอาตัวเองเอาจิตเอาใจเอาความรู้สึกของเราอะไปอยู่ในร่องพลังงานไหน และถ้าเรารู้ว่า เราทุกคนเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกัน เป็นคนคนเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันเราก็คือบ้านบ้านก็คือเราเราก็คือแฟนแฟนก็คือเราเราก็คือพ่อพ่อก็คือเราเราก็คือลูกลูกก็คือเราเราคือแม่แม่คือเรา เพราะเราทุกคนเกิดมาจาก จุดกำเนิดของพลังงานจักรวาลธาตุดินน้ำลมไฟก่อกำเนิดก่อกลุ่มจากการสรรสร้าง บางรูปแบบ ยางรถยนต์มาจากไหนมาจากโรงงานส่วนผสมของสียางส่วนผสมของความที่จะให้ยางอ่อนยางแข็งรีดน้ำได้ดีต้องใส่ส่วนผสมอัตราส่วนเท่านี้เท่านี้ คือแบบพ่อกับแม่เราอยากได้ลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย ไปทำกิฟมีลูกเองตามธรรมชาติไม่ได้ไปทำกิฟทำไข่แฝดเลือกเพศได้ กระบวนการ วิธีการเริ่มต้นจากความคิดเราทั้งหมดเลยและไอ้ความคิดซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆทีๆนี่แหละมันเป็นตัวทำให้เรารู้สึก ว่าจะพลังงานอ่อนหรือจะพลังงานสูง จะท้อแท้จะอ่อนไหวจะสิ้นหวัง ทุกสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราทุกสิ่งที่เราดำเนินไปในชีวิตประจำวันของเราให้เรารับรู้เอาไว้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นมาจากธาตุดั้งเดิมและมันจะจบมันเกิดขึ้นมันจะตั้งอยู่มันจะดำเนินไปสักระยะหนึ่งตามเวลาปัจจัยต่างๆและมันก็จะเสื่อมสูญสลายหายไป และมันก็จะมีการเกิดใหม่หมุนเวียนเปลี่ยนผันอยู่อย่างเงี้ยไม่เคยเสื่อมสูญไปอย่างแท้จริง หลักๆในโลกของพลังงาน พลังงานจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของบุคคลนั้นของมนุษย์นั้น ที่มีต่อสิ่งต่างๆและดึงเอาพลังงานบางอย่างที่เป็นความเชื่อของตัวเองมาเกาะกลุ่มมาคิดซ้ำย้ำถี่จนสิ่งนั้นกลายเป็น ประติมากรรมกลายเป็นวิวัฒนาการในการสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างเหมือนฉันอยาก เป็นเจ้าของ โรงงานผลิต เครื่องสำอางเวชสำอางสกินแคร์เราก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลดูตัวอย่างอายุน้อยพันล้านอะไรเราก็ว่ากันไปมันจะมีต้นทางดำเนินไปดำเนินไปดำเนินไปจนไปถึงสุดปลายทางถ้าถามว่าถ้าอะไรบางอย่างที่เราไม่เลือกเราไม่อยากมีเราไม่อยากเป็นเราไม่อยากไป ก็ให้เข้าใจว่าเราคือสิ่งเดียวกันเราเชื่อมต่อกันอยู่ตลอดเวลาเราไม่มีเพื่อนมนุษย์เราไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีน้องเราจะอยู่ได้ไหมเราจะเป็นมนุษย์คนเดียวที่อยู่บนโลกใบนี้ เราจะสร้างสรรค์อะไรไปเพื่อใครเพื่ออะไรจริงไหมมันจะต้องเห็นความแตกต่างเห็นความมีและไม่มีและพอเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือสิ่งเดียวกันแต่เกิดมาหรือว่าเป็นอยู่ในรูปแบบลักษณะสไตล์บทบาทที่ต่างกันเพื่อเอาไว้สนับสนุนบางเรื่องบางคนบางเหตุการณ์สถานการณ์ให้มันขับเคลื่อนไปได้บนโลกใบเนี้ยไปพร้อมๆกันในรูปแบบต่างๆเพื่อเป็นสีสันเพื่อเป็นสิ่งจรรโลงโลก ประมาณนี้เลยเนาะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็จะไม่แบบคิดเยอะอะว่าเฮ้ยฉันไม่ช่วยมันหรอกฉันไม่ทำให้มันหรอกโน่นนี่นั่นมองไประดับลึกจริงๆเวลาพรพูดบ่อยพูดหลายไร่มากๆเลยการที่เราให้อะไรออกไป เราจะได้รับสิ่งนั้นเพราะเราทุกคนเราทุกสิ่งเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันเป็นสิ่งเดียวกัน เราให้ออกไปเราก็กำลังเป็นองค์ประกอบหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างโลกสร้างสภาวะอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจุดหนึ่งจุดใดของสังคมโลกสังคมจักรวาลนี่เพื่อขับเคลื่อนให้มันเกิดการพัฒนาการอยู่การกินการเป็นการไปการมีไม่มีต่อไป ตามยุคตามสมัยพูดง่ายๆเราอยู่ไปทำไมไม่ต้องอะไรแล้วถามว่ากล้ากัดลิ้นตายตอนนี้ไหมไม่กล้าก็อยู่ไปเพื่อที่จะ เกิดเอาจริงๆมนุษย์หลอมรวมกันจริงๆอ่ะคือความสุขสูงสุดเลยคือความสุขทำงานมีเงินได้ไปเที่ยวได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่ได้มีหน้ามีตาในสังคม สุดๆเลยคือความสุขในใจจริงนะ เหมือนกันทุกอย่างขับเคลื่อนเพื่อไปเจอจุดสูงสุดคือความสุขความรักนี่แหละเนาะฉะนั้นพอเราเข้าใจแก่นแท้ว่า เราคือสิ่งเดียวกันเราจะ หันมาโฟกัสตัวเองเราจะใส่กับหน้าที่การงานกับสิ่งที่เราพึงปฏิบัติเต็มที่เราจะไม่มัวไปเสียเวลาว่ะไปด่าใครไปตัดพ้อใครไปนินทาไปว่าร้ายใครไปอะไรเงี้ยจะไม่มีเลยเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเราคือพลังงานเชื่อมโยงกันเราคือจุดก่อกำเนิดมีแม่โลกพ่อจักรวาลเดียวกันถ้าเราว่าใครแบบไหนสิ่งนั้นจะเป็นชีวิตเราหลักๆเลยมันออกจากธาตุในตัวเรา มันเชื่อมต่อไปถึงธาตุนอกตัวเราสิ่งที่เราส่งออกไปมันจะสะท้อนกลับมาหาเราเหมือนบูมเมอแรงเหมือนกับตัวเราเป็นเครื่องถ่ายเอกสาร ประมาณนั้นเลยส่งสำเนาแบบไหนก๊อปปี้ออกมาแบบนั้นพอเราเข้าใจแบบนี้แล้วปุ๊บเราจะหันมาโฟกัสตัวเองเราจะคิดพูดทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดแก่ตัวเราพอเราได้รับประโยชน์สูงสุดได้รับประโยชน์มากมายเหลือเฟือดีงามเราก็จะเริ่มมีเหลือ มีเหลือเฟือมีพร้อมที่จะแบ่งปันแล้วทีเนี้ยโลกใบเนี่ยที่เขาได้รับการแบ่งปันจากเราอ่ะเขาก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นตามเราฉะนั้นหลายๆคนอย่ามัวไปมองว่า ฉันน่ะ เป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆฉันไม่สามารถทำอะไรเพื่อใครได้หรอกฉันไม่มีศักยภาพนู่นนี่นั่นถ้าพูดในยะสำคัญลึกๆเลยเราพูดเพื่อป้องกันตัวเองเราต้องการที่จะอยู่ใน comfort zone เราต้องการที่จะ ไม่ต้องไปอะไรมากอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วมันปลอดภัยแล้วแต่ความจริงแล้วจะดีกว่าไหมถ้าเรามาลุกมาเป็นพลังเล็กๆด้วยความเข้าใจแก่นแท้ว่าเราคือสิ่งเดียวกันต่างคนต่างทำต่างคนต่างโฟกัสตัวเองต่างคนต่างสนับสนุนให้กันและกันได้สิ่งดีๆต่างคนต่างทำหน้าที่การงานของตัวเองแบบขีดสุดด้านพีคในด้านดีอะแล้วเอาผลงานเอาสิ่งที่เป็นความรักความสุขน่ะมาหลอมรวมกันโลกใบเนี้ยโคตรน่าอยู่เลย เนาะอย่ามัวแต่แบบโอ๊ยหันไปทางนี้คนนี้ก็หน้าบึ้งใส่ฉันหันไปทางนั้นคนนั้นก็หน้างอใส่ฉันโอ๊ยสารพัดร้อยแปดเลยไม่รู้จะไปทางไหนดีโลกใบนี้มันมีที่จะยืนเพราะว่ามันไม่โอเคเนาะเข้าใจว่าเราคือธาตุดั้งเดิมเริ่มก่อกำเนิดสิ่งเดียวกัน ร่างกายนี่ body นี่สูญสลาย ตายไปเผาไปทิ้งไปก็เป็นเถ้าถ่านเป็นธุลีเป็นมวลธาตุอากาศลอยอังคาร กลับไปเป็น พ่อโลกแม่จักรวาลเหมือนเดิมแล้วก็ก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยมันยังไม่ถึงเวลานั่นพรจะมาให้เข้าใจอะไรตอนนี้เข้าใจตั้งแต่ตอนนี้แหละดีแล้วเพราะว่าเราจะได้เริ่มเปลี่ยนชีวิตณปัจจุบันชีวิตในสังคมปัจจุบันความเป็นอยู่ในโลกของวัตถุมันก็จะง่ายขึ้นด้วยมันไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องของพลังงานอย่างเดียวพลังงานขับเคลื่อนคิดซ้ำย้ำพูดบ่อยทำทีมันจะเกาะกลุ่มหนาแน่นชัดเจนกลายเป็นมวลกลายเป็นสสารกลายเป็นบ้านรถผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ในชีวิตเรานี่แหละถ้าเราเข้าใจในโลกของพลังงานว่าเราเชื่อมต่อกันยังไงเราก็ไม่เสียเวลาไปโฟกัสสิ่งไม่ดีไงเราก็โฟกัสสิ่งดีสิ่งที่ควรที่จะเกิดในชีวิตเราไงเราก็จะสำเร็จทางธรรมทางโลกไงเราก็จะสำเร็จทางกายภาพและโลกของพลังงานไงมันคือสิ่งเดียวกันแต่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าถ้าแกไม่พูดจุดนี้ฉันก็ไม่เข้าใจถ้าแกไม่เชื่อมไปจุดนั้นฉันก็ไม่รู้ได้ แต่ พรจะบอกว่ามันคือสิ่งเดียวกันเราจะเจริญเราจะเป็นสุขเป็นอิสรภาพทางโลกกายภาพและโลกจิตวิญญาณได้ด้วยกันรู้ถึงและลึกถึงแก่นแท้นี่ในทุกเหตุการณ์สถานการณ์ว่าอย่าไปว่าใครเลยอย่าไปนินทาอย่าไปเสียเวลากับพลังงานหลายๆลบๆเลยหันมาโฟกัสหันมา train จิต train ใจตัวเองหันมานำพาตัวเองอยู่ในคลื่นกระแสพลังงานดีๆบวกๆและก็พัฒนาหน้าที่การงานการคิดการพูดของตัวเองไปในลู่ในร่องของพลังงานดีๆดีกว่า เราจะไม่เสียเวลาเลยและเราก็ยังจะได้คำตอบของชีวิตได้ผลลัพธ์จากเก็ตเล็กเก็ตหน่อยอยากมีนุ่นอยากได้นี่ คือเราไม่เว้นช่องว่างให้สิ่งลบๆหลายๆมาขัดขาเราไงเราก็ใส่บวกเต็มที่แล้วก็ใส่ดีเต็มที่สิ่งดีๆผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆก็เจอเราง่ายพลังงานสืบเนื่องตรงกันเขาก็เข้ามาสนับสนุนเรา เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะอ๋อโอเคได้อยู่ลูกชายมองไปเงามันสะท้อนไงพรมองดูว่าลูกชายพรยิบอะไรเล่นเนาะเขานั่งอยู่ข้างๆพรเนาะฉะนั้นวันนี้พรก็ฝากเอาไว้ด้วยเราคือเนื้อหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นจากพลังงานเลยและเราก็ที่ว่าเอ้ยฉัน โปรแกรมจิตฉันแบบว่าฉันได้รับสิ่งนั้นฉันมีสิ่งนี้ก็เพราะว่าเรามีพลังงานที่อยู่ในรูของร่องพลังงานเดียวกันเราถึงดูดบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเป็นกายหยาบเป็นของที่สัมผัสจับต้องได้อะมาสู่ชีวิตเรา มันคือสิ่งเดียวกันเนาะก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยอย่ามัวเสียเวลาการไหลที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราปล่อยมันผ่านไป เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเอามาโปรแกรมเอามาโฟกัส ในช่วงเวลาต่างๆของเรายิ่งทำทียิ่งคิดทีเรายิ่งได้ผลลัพธ์เร็วไม่ต้องไปว่าคนนั้นไม่ทำคนนี้ไม่ทำเราทำเราเป็นจุดเล็กๆที่ต่างคนต่างทำรับผิดชอบตัวเอง 100% ผลลัพธ์ก็จะยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมเสมอในทุกวินาทีในทุกๆวันด้วยเนาะก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยสำหรับทุกๆไลฟ์ของพรใน สื่อปลุกใจเนี่ยเนาะพรจะเอาไปลงในช่องทาง YouTube ให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะใครที่ขี้เกียจเลื่อนฟีดดูในเพจเนาะก็ไปติดตามในช่องทาง YouTube เนาะมีวิดีโอใหม่ๆพรก็จะอัพลงไปให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะชื่อนามสกุลภาษาไทยวราพรหมื่นทรัพย์ทวีนะจ๊ะบอกเลยว่ามีข้อมูลมีวิดีโอไล่ ลงให้ตลอดเลยเนาะใครฟังพรพูดโคราชรู้เรื่องฟังเราถูกจริตนิสัยเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กับชีวิตตัวเองได้ก็ จัดเลยจ้ะ เรียนรู้พัฒนาไปพร้อมๆกันพอมีข้อมูลเทคนิควิธีการอะไรที่มันพูดเข้าใจง่ายขึ้นอัปเกรดที่มัน เป็นปัจจุบันมากที่สุดอะพรก็จะเอามาส่งต่อให้เพื่อนๆตามความเข้าใจตามการรับรู้ที่ดีแล้วก็สูงสุดของพรเนาะก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยสำหรับ ไลน์นี้เนาะ พรน่ะจะเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังเนาะ เนาะก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับไลน์นี้ใครมาเจอพรทางไลฟ์สดหรือว่าย้อนหลังก็สามารถ กดแชร์สิ่งดีๆนี่ออกไปได้อยู่นะจ๊ะแล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆมีแต่ความโชคดีในชีวิตทุกรูปแบบทุกมิติเจอใครก็ได้รับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เป็นแบบโคตรซุปเปอร์ VIP โอเคไหมเนาะ
ทำอะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสด ดี